ง2เส้นครั้งที่1ดึง2เส้นครั้งที่2พัน จิ้ม ดึง ม้วน2เส้นครั้งที่1ม้วน2เส้นครั้งที่2จบ ในชั้นนี้เราจะทำ พันหัวเข็ม2ครั้ง เราจะต่อด้วย ขึ้นหลักโซ่3พลิกกลับ พันหัวเข็ม2ครั้ง จิ้ม ดึง ดึงออก2เส้นครั้งที่1ดึงออก2เส้นครั้งที่2แล้วก็ดึงออก2เส้นครั้งที่3จนหมด พันหัวเข็ม2ครั้ง จิ้ม ดึง ดึงออก2เส้นครั้งที่1ดึงออก2เส้นครั้งที่2ดึงออก2เส้นครั้งที่3พันหัวเข็ม2ครั้ง จิ้ม ดึง พัน ดึง2เส้นครั้งที่1ดึง2เส้นครั้งที่2ดึง2เส้นครั้งที่3พันหัวเข็ม2ครั้ง จิ้ม ดึง ม้วน ดึงออก2เส้นครั้งที่1ดึง2เส้นครั้งที่2ดึง2เส้นครั้งที่3ชั้นต่อไปเราจะทำ พันหัวเข็ม3ครั้ง จะต่อขึ้นหลักด้วยการทำ โซ่4ครั้ง พลิกกลับ พันหัวเข็ม3ครั้ง จิ้ม ดึง ดึงออก2เส้นครั้งที่1ดึงออก2เส้นครั้งที่2ดึงออก2เส้นครั้งที่3แล้วก็ดึงออก2เส้นครั้งที่4 พันหัวเข็ม3ครั้ง จิ้ม ดึง ม้วนหัวเข็มดึง2เส้นครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3แล้วก็อีกครั้งหนึ่ง พันหัวเข็ม3ครั้ง จิ้ม ดึงออก2เส้น ครั้งที่1ดึงออก2เส้นครั้งที่2ดึงออก2เส้นครั้งที่3แล้วก็ดึงออก2เส้นครั้งที่4พันหัวเข็ม3ครั้ง จิ้ม ดึงครั้งที่1ม้วนหัวเข็มดึง2เส้นครั้งที่2ม้วนหัวเข็ม ดึงครั้งที่3แล้วก็ครั้งสุดท้าย แบบนี้ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการถักแบบไปกลับนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์ที่ใช้ประจำอยู่เท่านี้ ทางเราจะมีวิดีโอวิธีการสอนโครเชต์แบบอื่นๆนะคะ ท่านผู้ชมสามารถติดตามชมตามวิดีโอม้วนต่อๆไปได้เลย วันนี้จะสอนวิธีการถักโครเชต์เบื้องต้นแบบไปกลับเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ